ตอนที่ ยี่สิบห้า ออสเตรเลียสู่ดาวอังคาร ส้มสุกกับคำต้วนไปรับมูซาดาวูดที่บ้านหลังเล็กสีขาว พร้อมมายาและนกแก้วน้อย พากันมาหาคุณเจิมและพิกุล ซึ่งทำงานอยู่ที่วัง พิกุลถามลูกทั้งสองว่า มาหาแม่ถึงที่นี่เลยหรือ แล้ววันนี้จะไปเที่ยวไหนกัน มูซาตอบว่ายังไม่รู้เลยแม่แต่คงไปต่างประเทศ คุณเจิมกับพิกุลซึ่งอยู่ในชุดผ้าม่วงจึงต้องไปเปลี่ยนชุดใหม่ คำต้วนบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าอากาศหนาวก็มีเสื้อกันหนาว ถ้าหิวก็มีอาหารอยู่ท้ายรถ เมื่อพร้อมรถพาออกเดินทางขึ้นทางด่วนไปทางใต้ จากนั้นก็วิ่งลงจนพบแผ่นดินกว้างใหญ่ นำรถไปจอด มูซารีบบอกว่าที่นี่เป็นออสเตรเลีย จะเห็นพื้นดินเป็นสีแดง พบคนพื้นเมืองผิวดำ ปากหนา ดาวูดกำลังจะอ้าปากพูด มูซารีบยกมือปิดปากพี่ชาย แย่งพูดขึ้นว่า คนพวกนี้เป็นชนเผ่าอบอริจิน พวกเราพากันลงจากรถ มีคนพื้นเมืองคนหนึ่ง เขียนใบหน้าด้วยสีขาว ห้อยกระดูกสัตว์ เดินมาหา บอกว่า ที่นี่เป็นออสเตรเลีย พวกเราเป็นชนเผ่าอบอริจิน ถูกต้องตามที่มูซาบอก เขาถามต่อว่า จะให้พวกเขานำทางหรือเปล่า พิกุลพยักหน้ารับ ชายพื้นเมืองกับพวกอีกสามคน จึงนำเกวียนมาพ่วงท้ายรถ และพากันขึ้นไปนั่ง พวกเรามองหน้ากันอย่างงงๆ มูซาพูดว่า แม่แล้วจะนำไปยังไงกัน ส้มสุกจึงบอกให้ทุกคนขึ้นรถ รถพาตัดทุ่งกว้างที่เป็นดินสีแดง สักครู่ก็พบก้อนหินสีแดงใหญ่มากอยู่ข้างหน้า ลักษณะคล้ายกระมังยักษ์คว่ำอยู่ ยิ่งเข้าไปใกล้ความใหญ่โตก็มากขึ้น ดาวูดบอกว่า หินก้อนนี้น่าจะเรียกว่า แอร์ล็อก รถจอดลง ชาวพื้นเมืองลงมาส่งภาษาถามพิกุลว่า จะขึ้นไปบนยอดภูเขาไหม มูซาดาวูดอยากขึ้นไป ส้มสุกลังเล สุดท้ายก็พยักหน้ารับ ชายพื้นเมืองจึงบอกว่า ให้รออยู่ที่นี่สักครู่ก่อน ขณะที่กำลังรออยู่ ซึ่งพวกเราก็ไม่รู้ว่าเขาให้รออะไร ไม่นานก็สังเกตเห็นบริเวณโดยรอบ ซึ่งมีสีแดงค่อยๆเปลี่ยนเป็นเงาสลัว ดินสีแดง เปลี่ยนเป็นเข้มขึ้นจนกลายเป็นสีฟ้าอ่อน ชาวพื้นเมืองพยักหน้าให้พวกเรา และกลับไปขึ้นเกวียน ระหว่างนั้นมีจิงโจ้สิบตัววิ่งมาจากไหนไม่ทันสังเกต กระโดดนำหน้ารถ รถก็วิ่งตามจิงโจ้ไป จนถึงเชิงเขาแอร์ล็อก จะเห็นโพรงหินขนาดใหญ่ ฝูงจิงโจ้รอสักครู่ก็กระโดดเข้าไปในโพรงนั้น รถวิ่งตามเข้าไป ภายในโพรงมืดมาก แต่รถเปิดไฟ ลักษณะทางเป็นแบบวนขึ้นข้างบน ไม่นานก็เห็นแสงสว่างอยู่ข้างหน้า ฝูงจิงโจ้นำไปจนออกจากโพรงถ้ำ ด้านนอกโพรงถ้ำเป็นลานหินกว้าง มูซาร้องว่า โอ้โห ใหญ่มากเลย น่าจะประมาณสองสนามฟุตบอลรวมกัน ในขณะที่มายาส่งเสียงเห่าขึ้น มองไปเห็นฝูงจิงโจ้ที่นำทางพวกเรามา เริ่มพากันยืนขึ้น สองขาเหมือนคน รูปร่างเริ่มเปลี่ยน ขาที่ยืนเริ่มปรับรูปร่างเหมือนคน ทั้งลำตัว แขน และขา หางก็เริ่มหดหายไป ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว ทำให้ทุกคนตกใจมาก ส้มสุกปลอบใจว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รถพาเรามาคงไม่มีอันตราย ฝูงจิงโจ้ที่เปลี่ยนรูปร่าง สวมชุดสีเทาเหมือนชุดอวกาศ ทุกคนหน้าตาดี มีทั้งหญิงและชาย ยืนเป็นกลุ่มอยู่หน้ารถ ส่งยิ้มให้ ชาวพื้นเมืองที่อยู่ในเกวียนลงไปคุยกับพวกเขา หันมองมาทางพวกเรา แต่ดูมีไมตรี ส้มสุกจึงบอกให้พวกเราลงจากรถ พวกเขาเข้ามาทักทาย ชายคนหนึ่งพูดว่า พวกท่านมาจากไหน อย่างไร พวกเรารู้และเข้าใจ จากนั้นก็เห็นชาวพื้นเมือง เปลี่ยนตัวเองจากชาวพื้นเมืองที่สกปรก เป็นใส่ชุดอวกาศ สีขาวสะอาดตาแทน ทุกคนยื่นมือมาสัมผัสพวกเราเป็นการทักทาย และบอกว่า พวกเราเป็นชาวดาวอังคาร มาเยือนโลกมนุษย์ นับพันปีแล้ว โดยไปไปมามา แอร์ล็อกที่ยืนอยู่นี้ แท้จริงคือยานอวกาศ แต่สร้างภาพมายาเป็นภูเขาหินอำพรางไว้ ในขณะนั้นนกน้อยก็บินไปเกาะที่บ่าชายที่ใส่ชุดสีเทาผู้หนึ่ง เขาพูดกับนกน้อยว่า ขอต้อนรับกลับสู่แอร์ล็อก ทุกคนที่มาเป็นคนดี พวกเราจะพาขึ้นชมอวกาศและดาวอังคาร มูซาพูดขึ้นว่า ก็งั้นงั้นแหละ เพราะพวกเราไปเยือนสวรรค์มาไม่รู้กี่แห่งแล้ว ชายผู้นั้นเหมือนฟังรู้เรื่อง เขายิ้มและบอกว่า ให้ทุกคนยืนเฉยๆ อย่าตื่นเต้นตกใจ แล้วพวกเขาทุกคนพากันหลับตา พนมมือ แบมือออก ยกแขนขึ้นกลางทั้งสองข้าง สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเริ่มเปลี่ยน พื้นที่ยืนอยู่ยุบตัวลงไป และพวกเราก็มายืนอยู่ในยานอวกาศ พร้อมทั้งรถ ภายในยานมีหญิงชายสวมชุดอวกาศอีกมากมาย พวกเขาบอกว่า แอร์ล็อกกำลังออกเดินทาง ให้มองไปที่จอภาพ ปรากฏจอภาพขึ้นเอง แอร์ล็อกลอยสูงขึ้นสูงขึ้น จนพ้นความสูงของแรงดึงดูดโลก แล้วจึงวิ่งตรงไป จนกระทั่งถึงดาวดวงหนึ่ง แอร์ล็อกลงจอดบนพื้นผิวดาวดวงนั้น ซึ่งเป็นฝุ่นสีแดงแบบเดียวกับที่ออสเตรเลีย ที่นี่ก็คือดาวอังคารนั่นเอง พวกเขาบอกให้พวกเราออกจากยานไปเดินเล่นได้ ไม่ต้องห่วงรถยนต์ พวกเขาเดินตามพวกเราออกไป เขาชี้ให้ดูหินสลักขนาดมหึมาสวยงามมาก เหมือนพระพุทธรูปของพวกเรา ยืนยกมือข้างขวา พวกเขาบอกว่าเป็นพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา พิกุลพูดกับพวกเราว่าแปลกดี พระพุทธองค์ก็อยู่ที่นี่ด้วย และหันไปถามหาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อสักการะ แต่พวกเขาไม่เข้าใจ พวกเขาบอกว่า พวกเราบูชาด้วยพลังจิต ไม่มีการบูชาด้วยสิ่งของ ขอให้พวกท่านสวดมนต์พร้อมกับพวกเรา ทุกคนพนมมือไหว้และฟังพวกเขาสวด แต่เป็นภาษาที่เราไม่เข้าใจ พิกุลถามว่าพวกท่านสวดว่าอะไร เขาบอกว่าสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้า และคำสวดของเขาคือชินบัญชร บรรยากาศบนดาวอังคารเวิ้งว้างเงียบสงบ ขณะนั้นเป็นเวลากลางวัน แต่อากาศไม่ร้อน ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆ ไม่มีต้นไม้ ไม่เห็นสีเขียว ดูเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง มูซาพูดขึ้นว่า มูซาไม่อยากอยู่ที่นี่ ไม่ชอบความอ้างว้างเหงาหงอย ทุกคนเห็นด้วย พิกุลจึงบอกลากลับ พวกเขาถามว่า พวกท่านจะกลับกันเองหรือจะให้พวกเราไปส่ง พิกุลตอบว่า ขอกลับกันเอง เขายิ้ม สักครู่รถของพวกเราก็แล่นมาเองอย่างช้าๆ มีพวกเขาเดินตามมาด้วยสองคน นกน้อยบินมาจากไหนไม่รู้ มาเกาะบ่าชายผู้นั้นและผงกหัว แล้วบินมาเกาะบ่ามูซา ก่อนขึ้นรถทุกคนสัมผัสมือกัน รถพาแล่นจากมา มูซาพูดขึ้นว่า ดาวอังคารเป็นดาวที่ไม่น่าอยู่เอาเสียเลย ไม่มีน้ำ ไม่มีต้นไม้ พิกุลพูดกลับว่า มูซาสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่เช่นที่เราเห็นก็ได้ พวกเขาน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ แต่ถ้าพูดตามที่เห็น แม่ก็ว่าไม่น่าอยู่ รถพาวิ่งมาเรื่อยๆ นานพอสมควร ก็เราวิ่งเลี้ยวไปจอดบนหินก้อนใหญ่มาก ด้านบนเรียบ ซึ่งลอยอยู่บนอวกาศ ส้มสุกให้ทุกคนลงไปเพื่อรับประทานอาหาร มูซาถามขึ้นว่า ลุงส้มสุก ลงไปจะหายใจได้หรือ อยู่กลางอวกาศ ส้มสุกตอบว่า รถพามาแปลว่าลงได้ ปลอดภัย ส้มสุกกับคำต้วน นำโต๊ะกับเก้าอี้พับ จากท้ายรถมากาง จัดอาหารวาง ปรากฏว่าอากาศเย็นสบาย ไม่ร้อน ไม่หนาว มีความสว่างเฉพาะบริเวณที่เราอยู่ รอบๆตัวกลับมืดสนิท มองเห็นแต่ดวงดาวระยิบระยับ สวยงามมาก มองเห็นดาวหาง ดาวตก ทุกทิศทาง อาหารที่นำมาก็มีความอุ่นอยู่เสมอ ทั้งข้าวสวย แกงเขียวหวานไก่ กุ้งผัดน้ำมัน ไก่ผัดเม็ดมะม่วง ไข่เจียวปู พวกเรารับประทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย รวมทั้งมายา นกน้อยมีเมล็ดข้าว เมล็ดถั่ว ที่คำต้วนเตรียมมาให้ด้วย และยังมีน้ำเมล็ดสำหรับทุกคน เมื่อทานอาหารเสร็จก็เดินทางกลับ มองกลับไป หินก้อนนั้นก็ลอยหายไป รถพาวิ่งบนทางด่วนที่มีความสว่าง แล่นมาเรื่อยๆ จนเห็นกลุ่มเมฆ จึงวิ่งลง กลับมาถึงบ้านที่พระนคร มูซาลงจากรถไปยืนกางแขนที่สนาม แหงนมองท้องฟ้าร้องขึ้นว่า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราไปดาวอังคารมา ไปนั่งกินข้าวบนอวกาศ คำต้วนเย้าว่า เชื่อเถอะมูซา มันคือความจริง ทุกคนพากันหัวเราะอย่างมีความสุข